ฉันคือน้องสาวสุดที่รักของแกรนดยุกตัวร้ายตอนที่ สิบสอง หากผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ ไปไหน ในปราสาท ผมเหมือนสายไหมเลยแฮะ หนูไปด้วย ไม่ต้อง เธออยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวฉันมา รอก่อนแล้วกัน เออ เข้าใจแล้ว หืม ห้ามฆ่าให้ตายสินะ อะ ค่ะ คุณชาย นี่มันอะไร อะ ฉันไม่สนหรอกนะ หากเธอกับรันเซลจะร่ำรวยด้วยเงินของกากอง แล้วก็ไม่แคร์ด้วยที่เธอดูถูกดูแคลนฉัน เพราะยังไงซะการกระทำของเธอก็ไม่มีผลต่อฉันสักนิด แต่ว่า ถ้าเด็กนั่นอดข้าวแล้วก็คำพูดก็จะเปลี่ยนไปทันที ถึงมันออกจะน่ารำคาญนิดหน่อย ไม่สิ น่ารำคาญมากเลยล่ะ แต่ถึงยังไงฉันก็ไม่เคยต้องการให้เด็กนั่นอดตาย ไอคนขี้โกหก <laughs> ไหนบอกให้รอไง ฉันจะแข่งตายก่อนอดตายแล้วเนี่ย ช่างเถอะ ฉันเองก็จะเข้าไปข้างในแล้ว ไอคนนิสัยไม่ดี เอ้ย <laughs> ทั้งหนาวทั้งหิวแล้วก็ง่วงด้วย นี่มันไม่ต่างจากขอทานเลย เจ็บใจชะมัดญาติ <laughs> หม่ำหม่ำนี่สิครับ หม่ำในสิ่งที่เคยรอคอยได้เลย ขอบใจรันเซล ในที่สุดก็จะได้ของเคี้ยวแล้ว นี่มันวันอะไรกันเนี่ย ดื่มนมด้วยสิครับ รันเซลสุดยอด คงเพราะเมื่อสองสามวันก่อนคร่ำครวญว่าเบื่อนมแล้วงั้นสิ <sighs> เข้าใจเลยว่าทำไมยูริกถึงได้ซาบซึ้งในคุกกี้ขนาดนั้น งื้ออร่อยจัง ในเมื่อมีขนมปังแล้ว ก็สามารถเอานมให้ดีทีสมากขึ้นกว่าแต่ก่อนได้แล้วสิ ดีตีสอะไรอีก ดีตีกินนม ไม่จำเป็น ให้ตายสิ เป็นเด็กที่เอาใจยากชะมัด อะ มีคุกกี้ด้วย ถึงจะเสียดายนิดหน่อยก็เถอะ แต่จะแบ่งให้เป็นพิเศษแล้วกัน กินคุกกี้ เอามาจากไหน ขโมยมา ฮิฮิ ฮะ เธอกินเถอะ ฉันเอาแค่นมพอ โอ้โห กินเก่งแฮะ ใช่แล้วใช่แล้ว สิ่งนั้นเป็นตัวช่วยเลยนะเนี่ย นายจะได้ตัวพวดพวดแล้วก็ กลายเป็นตัวร้ายนะสิ จะไม่เป็นไรใช่ไหมนะ ต่อให้นายจะเป็นตัวร้าย แต่นายก็ทำดีกับฉันนี่นา ไม่อย่างนั้นความพยายามทั้งหมดของฉันจนถึงตอนนี้คงน่าเสียดายแย่ งั้นหนูไปนะ ปิดใจ บ๊ายบาย นี่ เอ๋ ทำไมเขาเรียกฉันว่านี่ตลอดเลยล่ะ เธอน่ะ มานี่หน่อย เอ๊ะ หรือว่าไม่รู้ชื่อของฉันกัน ดีติดหนูอนิซา อนิซาคืออะไร เฮ้อ ไม่ใช่ หนูชื่ออนิซา อะ เอ๊ะ เธอกินนี่ได้ใช่ไหม อือกินได้ ดีติดขอบใจนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะชอบฉันบ้างแล้วสิ ดีติดสุดยอด อืม ดีติดขอบใจมากๆ เหมือนลูกเจี๊ยบจริงๆเลยแฮะ ฮะ เมื่อกี้เขาบอกว่าฉันเหมือนลูกเจี๊ยบงั้นเหรอ เอาอีกไหม อือการบอกว่าเหมือนลูกเจี๊ยบนั้น หมายถึงฉันน่ารักไม่ใช่เหรอ อ่ะ กินสิ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ